การทำงานบนที่สูงพลาดครั้งเดียวหมายถึงชีวิต ทีม safety ของเราจึงมีอุปกรณ์กันตกจากที่สูง เรามาทำความรู้จักกับสายกันตกจากที่สูง เรามีด้วยกันอยู่ สาม แบบ อันดับแรกคือสาย safety แบบเดี่ยว อันดับ สอง คือสาย safety แบบคู่ อันดับ สาม คือสาย safety แบบคู่และมี shock absorb แล้ววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจและรู้จักกับสาย safety แต่ละแบบมีลักษณะต่างกันอย่างไร เริ่มต้นด้วยสาย safety แบบเดี่ยว สาย safety แบบเดี่ยวเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยก็คือน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกไม่ได้เน้นการเคลื่อนย้ายไปยังหลายจุดเยอะเพราะว่าเราทำงานแล้วก็เกี่ยวเลย ราคาประหยัดใช้งานง่าย อันดับ สอง คือสาย safety แบบตะขอคู่สำหรับตัวสาย safety แบบตะขอคู่เนี่ยความปลอดภัยก็มีมากขึ้น เราสามารถเคลื่อนย้ายจากจุด A ไปยังจุด B ได้ โดยที่เราเปลี่ยนตะขอระหว่างจุดได้ทำให้เราก้าวเดินอย่างที่สูงอย่างมั่นใจ ความปลอดภัยมีมากขึ้น แต่อาจจะแลกมาด้วยน้ำหนักที่เยอะขึ้นหน่อยหนึ่งราคาก็จะสูงขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าสามารถเลือกตามหน้างานที่เหมาะสมได้ ว่าจะใช้ตะขอเดียวหรือตะขอคู่สำหรับแบบที่สามเนี่ยก็จะเป็นสาย safety ตะขอคู่พร้อมด้วย shock absorber เนี่ยเป็นตัวสูงสุดที่เราจำหน่าย ความปลอดภัยสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายการทำงานระหว่างจุด A ไปจุด B เคลื่อนย้ายได้สะดวก และหากเกิดเหตุฉุกเฉินตัว shock absorber เนี่ยคลี่ออกทำให้ลดแรงกระชากทำให้ผู้ปฏิบัติงานไม่บาดเจ็บหากเกิดตกขึ้นมา สาย safety ทั้ง สาม แบบเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวไหนดีที่สุดแล้วแต่หน้างานในความเหมาะสม เริ่มจากอันดับแรกนะครับ สายตะขอเดียว ราคาถูกสุดเหมาะกับการใช้งานคล่องตัว สายตะขอคู่ ราคาปานกลาง ปลอดภัยมากขึ้นกว่าสายตะขอเดี่ยวขึ้นมา และสายตะขอคู่แบบมี shock absorb จะเพิ่มขึ้นมาคือปลอดภัยสูงสุด และยังสามารถลดแรงกระชากเมื่อตกจากที่สูง หากลูกค้าคนไหนสนใจอุปกรณ์ safety แบบครบวงจร ทีม safety ก็มีจัดจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายปลีกและขายส่งติดต่อเราได้ขอบคุณครับ